ห้าราศีที่พี่หมอจะพูดต่อไปนี้นะ มีดวงหลับตาฝัน ฝันเห็นโชค อ่ะก็ต้องเรียกว่าห้าราศีช่วงเนี้ยจะฝันให้โชค ฝันให้โชคในที่นี้นะคะ เรามาดูกันนะว่ามีราศีอะไรบ้าง และเขาจะฝันถึงเรื่องอะไร อันนี้ก็คือแนะแนวทางให้เลยเนี่ย อ่ะมาดูกันนะคะ ชาวราศีแรกคือชาวราศีพฤษภนั่นเองจ้า ชาวพฤษภเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะฝันให้โชค เกี่ยวกับสถานที่ ถ้าฝันเห็นสถานที่ที่เกี่ยวกับศาสนาเอ่ยหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอ่ยช่วงนี้มีเกณฑ์ให้โชค อย่างคนรู้จักพี่หมอที่ผ่านมาเนี่ยเขาเพิ่งฝันเห็นพญานาค เออถ้ำพญานาคเขาก็ได้รับโชคนะ เอาเป็นว่าชาวพฤษภช่วงนี้นะคะ ถ้าฝันเห็นเกี่ยวกับสถานที่แปลกๆ หรือรู้สึกว่าเออนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าจะได้โชคในช่วงนั้นนะอ่ะต่อไปค่ะ ชาวราศีเมษนั่นเอง ชาวราศีเมษเนี่ยต้องบอกว่าช่วงนี้ มีเกณฑ์ฝันร้ายให้โชค เออ คือมันอาจจะแย่นิดนึงที่มันเป็นฝันร้าย ตื่นมาแล้วเหนื่อย ตื่นมาแล้วรู้สึกแย่ แต่จริงๆแล้วอ่ะฝันนั้นแหละจะให้โชคเรา เลขที่ซื้อก็อาจจะเป็นเลขที่เราไม่ชอบ อะไรแบบนี้นะคะ นี่แอบแนะแนวทางไว้ให้นิดนึงเนาะ แต่ถ้ารู้สึกว่าเออ มัน มันแย่จริงๆกับพี่หมอฝันมันแย่มาก ตื่นมานะคะ สิ่งแรกที่ทำก็ล้างมือ แล้วก็เล่าความฝัน แล้วก็ให้ฝันร้ายนั้นไหลไปกับน้ำนะคะ ก็จะช่วยทำให้เราดีขึ้นนะ อ่ะต่อไปค่ะ ชาวราศีสิงห์นะ ชาวราศีสิงห์เนี่ยช่วงนี้ ถ้าฝันเห็นผู้หญิง ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่พี่สาวหรือผู้หญิงสักคนที่เรารู้สึกคุ้นเคย อาจจะไม่เคยเจอหน้าเขาก็ได้ แต่ในฝันอะเรารู้สึกคุ้นเคยกับเขามากๆเลย แสดงว่าจะได้โชค ลองซื้อเลขเกี่ยวกับผู้หญิงในบ้านนะคะ หรือถ้าชาวราศีสิงห์เป็นผู้หญิงอยู่ที่มาดูดวงตอนนี้ก็ซื้อเลขเกี่ยวกับตัวเองอ่ะก็จะได้รับโชคกันไปนะคะแต่ต้องฝันก่อนนะ ถึงจะมีโชคนะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ชาวราศีถัดไปคือชาวราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกเนี่ยต้องพูดว่า ถ้าที่ผ่านมานะเคยไปมูขอพรเรื่องโชคลาภอ่ะ อันนี้จะได้ คือถามว่าจะมาในรูปแบบความฝันไหม เอาจริงๆอ่ะ พี่หมอรู้สึกว่ามันจะเป็นฝันในช่วง ช่วงสัปดาห์ก่อนที่ลอตเตอรี่จะประกาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะฝันในช่วงนั้นแล้วจะได้โชค อืมแต่ว่าอย่างที่บอกค่ะ ถ้าชาวพิจิกไปมูขอพรมานะ ได้รับโชคก็อย่าลืมไปแก้บนนะคะ กลับไปไหว้ด้วยนะ อันนี้บอกแล้วนะ อืม อ่า ชาวราศีถัดไปนะคะ ชาวราศีสุดท้ายเนาะ ชาวราศีกันนั่นเอง ชาวราศีกันช่วงนี้นะคะ มีเกณฑ์ ฝันให้โชคแบบเพศตรงข้าม คือถ้าฝันเห็นเพศตรงข้ามนะ คุณพ่อคุณแม่หรือแฟนหรือใครก็ช่างที่เป็นเพศตรงข้ามเรา และต้องย้ำนิดนึงเขาต้องในความฝันอะเขาต้องมาในแบบที่ดีนะ ไม่ใช่ฝันแบบเขามาทำร้ายเราอะไรเงี้ย คือต้องเป็นในแบบเวอร์ชั่นที่ดี มีเกณฑ์ที่ฝันเนี้ยจะให้โชคนะคะ ซื้อเลขเกี่ยวกับเพศตรงข้ามในบ้านนะจ๊ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่มาดูอยู่นะคะ ชาวพิจิกเป็นผู้ชาย ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับตัวเองนะคะ อันนี้ก็เป็นการแนะแนวทางเนาะ อ่ะห้าราศีที่พูดถึงนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะฝันให้โชคกันนะจ๊ะ